สวัสดีนะครับทุกท่านผม ArjarnSek นะครับวันนี้จะมาชวนคุยนะครับผ่านมุมมองบูรณาการในการมองโลกและการใช้ชีวิตนะครับบนหลักวิถีทางสายกลางอริยมรรคมีองค์แปดประการคำสอนในพุทธศาสนานะครับ ก็พอดีมีผู้รับชมในช่องผมนะเขาสนใจในเรื่องของธรรมะเนี่ยนะเขาก็มีการแลกเปลี่ยนมุมมองนะครับ เขาถามว่าทำไมเนี่ยต้องใช้คำบริกรรมในการภาวนาเขาบอกว่าไม่มีความจำเป็นนี่นะเพราะว่าในพระไตรปิฎกนะไม่ได้มีการพูดถึงคำบริกรรม ถ้าเราจะฝึกสติเจริญอานาปานสติเนี่ยก็แค่รู้ลมหายใจเข้าออกให้ต่อเนื่องนะครับวันนี้ก็จะมาชวนคุยกันนะครับสำหรับผู้ที่สนใจปฏิบัติธรรมนะ เพราะธรรมะภาคทฤษฎีกับธรรมะภาคปฏิบัติเนี่ยมันมีความแตกต่างกันอยู่บ้าง นั่นคือเทคนิคนะบางทีผมเรียกว่าเทคนิคแล้วกันนะภาษาสำหรับคนรุ่นใหม่จะเข้าใจง่าย แต่ถ้าเรา จะพูดถึงนะครูบาอาจารย์ท่านจะเรียกว่ากุศโลบายนะหรือว่าอุบายวิธีนะในการเจริญสติเจริญสมาธินะครับ มันสำหรับท่านที่จิตเนี่ยนะมันมีความฟุ้งซ่านรุนแรง นะครับอย่างเช่นว่าท่านที่เจอความทุกข์เล่นงานนะความคิดในหัววิ่งวุ่นวาย เหมือนเมฆหมอกนะพายุที่รุนแรง ถ้าท่านไม่ใช้คำบริกรรมเนี่ยนะครับท่านก็รู้สึกว่าฝึกไม่ได้สักทีหนึ่งนะจิตมันไม่ยอมลงพูดง่ายๆคือจิตมันดิ้นรน มันเหมือนกับไอ้วัว นะวัวกระทิงอ่ะนะซึ่งมันกำลังดุร้ายนะครับความคิดเนี่ยมันก็วิ่งขวิดไปเรื่อยเลย นะเราจะเอามันยังไงก็เอาไม่ลงอ่ะนะนั่นนะคือเหตุผลว่าเราทำไมต้องใช้อุบายวิธีใช้คำบริกรรม อาจจะใช้คำว่าพุทโธพุทโธพุทโธเนี่ยอย่างที่ครูบาอาจารย์สอนนะครับหายใจเข้าพุทหายใจออกโธ นะครับหรือว่าก้าวย่างก็ได้นะครับนะเดินนะขวาพุทซ้ายโธขวาพุทซ้ายโธ หรือบางท่านก็ใช้คำว่านะสัมมาอรหังนะ อะไรก็ได้นะครับนะในคำบริกรรมอ่ะ นะก็แล้วแต่ว่าจริตท่านอ่ะ บริกรรมประเภทไหนแล้วทำให้จิตท่านอ่ะรู้สึกว่ามีความตั้งใจมุ่งมั่นนะจะทำให้จิตที่มันวุ่นวายสับสนวิ่งขวิดเป็นวัวกระทิงเนี่ยให้มันค่อยๆสงบสงบลง ครูบาอาจารย์เปรียบเทียบว่านะคำบริกรรมเหมือนกับว่าเราเอาหลักเอาเสาอะไปปัก ผูกเชือกนะกับไอ้วัวกระทิงซึ่งมันกำลังบ้าคลั่งอยู่ก็คือความคิดเรานั่นแหละ ความคิดนะที่มันวิ่งพล่านในหัวสมองเราอะที่มันเกิดจากความทุกข์ความสับสนนะความร้อนอะไรต่างๆที่เราพบเจอในชีวิตเราอะในชีวิตการทำงานการทำมาหารายได้ในเรื่องของครอบครัวเรื่องของความรักอะไรประมาณนี้ความทุกข์ที่เล่นงานเรา มันจะเหมือนพายุนะที่มันโอ้โหเรียกว่า เหมือนเหมือนคุ้มคลั่งอะนะเรานึกถึงพายุที่มันบ้าคลั่งอะนะคุ้มคลั่งความคิดเราก็คือเอาไม่อยู่ นะนั่งสมาธิไงเอาไม่อยู่นะมันจะคิดอย่างเดียวนะบางคนคิดนี่แหละจนนอนไม่หลับ นะคิดนี่แหละนะจนที่มันโหทุกข์เล่นงานนอนไม่หลับบางคนเนี่ย ถึงขนาดเป็นโรคซึมเศร้าบางคนเนี่ยคิดสั้น นะทำอัตวินิบาตกรรมตัวเองเนี่ยก็มาจากไอ้ความคิดนี่แหละ ความคิดที่มันเอาไม่ลงเอาไม่อยู่นั่นแหละครับท่านเข้าใจครับว่าทำไมถึงต้องใช้คำบริกรรมในการภาวนา สำหรับท่านที่โอ้โหนะเจอความคิดความฟุ้งซ่านเล่นงานหนักๆเอาไม่อยู่มีความจำเป็นนะครับ ที่เล่านี่คือประสบการณ์ตรงเลยนะตัวเองเคยเจอมาอย่างเงี้ยไอ้ความความคิดโอ้โหเหมือนพายุเลยเหมือนพายุฝนฟ้าคะนองอ่ะเอาไม่อยู่นะ ต้องใช้คำบริกรรมขนาดใช้คำบริกรรมนะ วันแรกเอาไม่อยู่สองวันแรกเอาไม่อยู่แต่ต้องฝืนฝืนฝืนจนกระทั่งหนึ่งอาทิตย์ดีขึ้น สองอาทิตย์ดีขึ้นสามอาทิตย์สี่อาทิตย์เริ่มเอาอยู่ นั่นแหละครับเมื่อท่านเอาอยู่แล้วเนี่ยนะความคิดท่านสงบลงแผ่วลง ตรงนั้นนะครับคำบริกรรมอาจจะไม่ต้องอาจจะไม่จำเป็นต้องใช้ก็ได้ ถึงเวลานั้นนะนะถ้าท่านมีฐานสมาธิดีแล้วในจิตท่านก็ดูจิตนะก็คือเรายกขึ้นสู่วิปัสสนาแล้วกันนะดูลมหายใจเข้าออกเห็นความไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาเห็นไตรลักษณ์นะต่อไปก็พิจารณาขันธ์ห้านะพิจารณาไปก็ดูไปอย่างเงี้ยนะแต่ว่า เริ่มแรกเลยนะสำหรับใครที่โอ้โหพายุความคิดพายุฟุ้งซ่านเล่นงานหนักนะความจำเป็นของคำบริกรรมนะครับเพราะฉะนั้นจึงเล่าสู่กันฟังนะถูกต้องครับคำบริกรรมนี้ไม่มีอยู่ในพระไตรปิฎก นะครับแต่เป็นกุศโลบายเป็นอุบายวิธีในการทำจิตให้สงบซึ่งบางท่านก็ใช้วิธีการเพ่งกสิณเพ่งแสงบางคนก็ดูแสงจันทร์ดูอะไรก็ว่าไปให้จิตมันนิ่งอยู่ในอารมณ์เดียวนะคำบริกรรมก็มีเป้าหมายเช่นนั้นนะครับ แต่ว่าถ้าท่านถึงจุดที่สงบแล้วก็ไม่ต้องใช้ก็ได้ แต่บางทีผมฟังครูบาอาจารย์นะท่านก็บอกว่าคำบริกรรมเนี่ยนะถ้าท่านต้องการให้จิต มีสมาธินิ่งจริงๆนะครับไม่ประมาทนะ นะท่านใช้คำบริกรรมก็ไม่ได้ผิดนะอย่างผมเนี่ยนะหลายครั้งหลายหนนะจิตถึงแม้สงบนะ แต่บางทีเนี่ยถ้าเราหลุดจากสติหลุดจากลมหายใจรู้ทันนะ มันจะเข้าสู่สมาธิแล้วมันจะเกิดนิมิตนะต้องระวังให้ดีนะถ้าท่านไม่อยากจะหลงนิมิตเนี่ยบางทีคำบริกรรมนี่แหละ นะจะช่วยท่านได้เพราะว่าในขณะที่เราบริกรรมเนี่ยนะครับไอ้นิมิตรูปเสียงอะไรต่างๆเนี่ยนะครับมันก็จะเกิดไม่ได้นั่นเองนะแต่ถ้าเกิดสติเราอ่อนลงมาแต่สมาธิมันมีมากเกินนะนิมิตก็เกิดขึ้นได้นะครับแล้วมันรบกวนนะ สำหรับท่านที่นะเรียกว่าเจริญสติภาวนานะยังไม่รู้มรรคผลนิพพานเนี่ย นิมิตแล้วท่านหลงไปถ้าจะเกิดผุดลัทธิแปลกประหลาดใหม่ๆก็ได้นะ เพราะว่ามันน่าทึ่งจริงๆในเรื่องของผลสมาธินะครับฟังพิจารณาก่อนแล้วค่อยเชื่อแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ